กาญจนบุรี หัวหน้าขสป.สลักพระ เตือนระวังฝูงช้างป่าข้ามถนนสาย สามหนึ่งเก้าเก้า ลาดหญ้าศรีสวัสดิ์ พร้อมแนะ สิบ วิธีปฏิบัติหากพบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายไพฑูรย์ อินทบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ปัจจุบันฝูงช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ จะเดินข้ามถนนสาย สามหนึ่งเก้าเก้า ลาดหญ้าศรีสวัสดิ์ ช่วงเส้นทางขึ้นเขาตับเต่าอยู่เป็นประจำ ซึ่งถนนสายดังกล่าวนั้นได้พาดผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ บางครั้งมีมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ ตัว โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ไปถึงช่วงกลางคืนและรุ่งขึ้นของวันใหม่ โดยเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าประจำหน่วยพิทักษ์ป่าหม่องกระแทะได้ทำการออกลาดตระเวนเฝ้าระวัง เส้นทางสาย สามหนึ่งเก้าเก้า ช่วงเส้นทางขึ้นเขาตับเต่าอยู่เป็นประจำ ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาของวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ชุดลาดตระเวนผลักดันช้างป่า ได้พบช้างฝูงเดินข้ามถนนบริเวณศาลประดู่หมู่สี่ บ้านแก่งแคบ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี จำนวนกว่า สี่สิบ ตัว ช้างฝูงนี้จะข้ามไปกับถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำ ดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ ไปถึงประชาชนรวมทั้ง นักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางดังกล่าวทั้งไปและกลับ ได้ใช้ความระมัดระวังและเข้าใจในวิถีของการเดินทางของช้างป่าชุดดังกล่าว หากประชาชนและนักท่องเที่ยวพบเห็นช้างป่าและเกรงว่าจะเกิดอันตรายให้โทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ เก้า ห้า สอง ห้า แปด นายกฤษดาแสงหล่อหัวหน้าชุดไล่ช้างชุดที่สาม หน่วยหม่องกระแทะหรือโทรแจ้งตนได้โดยตรง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้า เก้า เก้า ไพฑูรย์ อินทบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายไพฑูรย์ อินทบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระกล่าวว่า สำหรับ สิบ วิธีปฏิบัติเมื่อพบช้างป่าดังนี้ หนึ่ง หยุดรถให้ห่างจากช้างอย่างน้อย สามสิบ เมตร หากช้างเดินเข้ามาให้เคลื่อนรถหนีด้วยการถอยหลังอย่างมีสติ รอจนกว่าช้างจะหลบจากถนนจึงเคลื่อนรถผ่านไป สอง อย่าใช้แตรรถหรือส่งเสียงดังรบกวนช้างหรือไล่ช้าง เพราะอาจทำให้ช้างโกรธและตรงเข้ามาหาเราได้ เนื่องจากช้างป่าประสาทหูจะดีมาก เสียงแตรแหลมๆจะทำให้ช้างตกใจและโกรธ สาม งดการใช้แฟลชถ่ายรูป เพราะอาจทำให้ช้างตกใจ ตรงเข้ามาทำร้ายได้ และทำให้ช้างเกิดการสนใจเดินเข้ามาหา สี่ ให้ติดเครื่องรถยนต์ไว้เสมอ เพื่อให้สามารถเคลื่อนรถหนีได้ทันท่วงที และเสียงเครื่องยนต์รถที่ติดเครื่องดังทุ้มๆจะไม่ทำให้ช้างนั้นตกใจ ไม่เครียดและคุ้นเคย ห้า หากพบช้างในเวลากลางคืน ให้เปิดไฟรถไว้เสมอ เพื่อให้สามารถสังเกตอาการของช้างและระยะห่าง ระหว่างรถกับช้างได้โดยสะดวก ห้ามเปิดกระพริบ เพราะแสงจะเข้าตาและดึงดูดให้ช้างเกิดความสนใจเดินเข้ามาหา หก ประสาทสัมผัสของช้างที่ดีที่สุดคือ หู จมูก และตา ถ้าดับเครื่องยนต์ ช้างจะเข้าใกล้เพื่อใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่น นั่นคือการดม ดู และสัมผัส เจ็ด เมื่อตกอยู่ในวงล้อมของช้างตั้งสติให้มั่น หากเป็นเวลากลางคืนให้ใช้ไฟต่ำและอย่าเปิดไฟกระพริบ แล้วเลือกเคลื่อนรถไปในทางที่มีช้างอยู่น้อย แม้บางครั้งจำเป็นต้องเข้าใกล้หรือเบียดโค้งช้างไปก็ตาม อย่าดับเครื่องยนต์และปิดไฟรถเป็นอันขาด ค่อยๆเคลื่อนรถให้เสียงเครื่องยนต์นิ่งมากที่สุด และสามารถเปิดไฟสูงเปิดได้ในกรณีที่เราอยู่ห่างจากช้างป่ามากกว่า ห้าสิบ เมตรขึ้นไป เพราะจะทำให้ช้างรู้ตัวว่ามีรถมาไม่ตกใจ และเดินหลบเข้าข้างทาง ถ้าเปิดไฟสูงระยะใกล้กว่านี้ แสงจะแยงตาช้างจะตกใจได้ แปด ไม่ควรจอดรถดูช้าง เพราะอาจมีรถคันอื่นตามมา แล้วรถของคุณกีดขวางรถผู้อื่น จงเป็นเหตุให้ถูกทำร้ายแทนรถของคุณได้ เก้า สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เมื่อรถจอดเรียงกันบนถนน ความสามัคคีจะต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าคันที่อยู่ใกล้ช้างหรืออยู่ไกลช้าง ก็ล้วนเป็นผู้ประสบเหตุทั้งสิ้น ดังนั้น หากรถคันหน้าเปิดไฟถอยรถ คันหลังถัดไปก็กรุณาถอยรถอย่างมีสติ และ สิบ ไม่ควรจอดรถแล้วลงไปถ่ายรูปช้างในระยะใกล้ เพราะอาจทำให้คุณวิ่งหนีขึ้นรถไม่ทัน ควรระลึกอยู่เสมอๆว่า โดยทั่วไปช้างมักจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัว หรือเป็นฝูง ขณะที่คุณเจอช้างเพียงตัวเดียว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีช้างตัวอื่นๆอยู่ในบริเวณนั้น ฝูงช้างอาจจะกระจายกันหากินอยู่ในบริเวณป่าข้างๆทางนั้น ก็เป็นได้และวินาทีที่เขาจะเข้ามาหานั้นเร็วมาก ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี